สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ก็มาอยู่กระท่อมพี่คิงหรือว่ากระท่อมอาจารย์คิงครับ เอากล้องส่องกลางคืน หรือว่ากล้องอินฟราเรดมาลองถ่ายพ่อใหญ่ดู แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าคืนนี้พ่อใหญ่จะออกมาหรือเปล่าครับ หลายวันก่อนก็มาตรงนี้แหละครับ ข้างกระท่อม อยู่ข้างเล้าไก่เลย อันนี้ก็ป่าอ้อยอาจารย์คิงก็เป็นอ้อยคั้นน้ำขายครับ ซึ่งต้องมาเฝ้าระวัง <laughs> ทุกคืน ไม่งั้นพ่อใหญ่มาบุกแน่นอน คือนั่นที่พ่อใหญ่มานี่ มาแต่อยู่แต่เมียนี่
เออ
<laughs> อาจารย์คิงมาไม่ทันครับก็เลยไม่ได้ช็อตเด็ด ก็พี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านนั่นแหละที่เข้าไปติดตามอาจารย์คิงเนาะซึ่งที่ผมแนะนำไปเนาะเป็นช่อง
คนหลังเขา
คนหลังเขาครับนี่แหละครับ อาจารย์คิงซึ่งเนี่ยครับตัวจริง
สวัสดีครับ
<laughs> นี่ครับ
<laughs> รอติดตามชมครับ คืนนี้ครับ มีลุ้นระทึกครับ
<laughs>
เวียนไปสองคืนแล้ว
นี่
แต่ว่าเขาเขาเข้าช่วงช่วงนู้น
โอ้ ครับ
แต่วันนี้ก็ไม่แน่
ครับ
ของเราแหละ
ลองไปติดตามดูครับอาจารย์คิงมีคลิปหนึ่งครับ ที่เห็นพ่อใหญ่หรือว่าช้างตัวเป็นๆเลยครับ อยู่ใกล้ๆเลย มาวันนี้นี่ผมจะมาพาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนี่ ไปแอบส่องอยู่ใกล้ๆทางขึ้นลงคูกันช้างเลยครับ อยู่แถวๆต้นไม้ใกล้ๆคูกันช้างเลย เอาแบบลุ้นระทึกมากๆเลย <laughs> แต่อาจารย์คิงนี่ยังอยู่กระท่อมนี่แหละครับ ผมจะไปคนเดียว เดี๋ยวไปหาดูต้นไม้ตรงไหนเหมาะๆพอจะขึ้นผูกเปลนอนอยู่ข้างบนได้ครับ แล้วก็จะอยู่แบบเงียบๆ ไม่แน่ครับ คืนนี้ผมอาจจะไม่เปิดไฟเลยก็ได้เนาะ เพราะว่า กลัวพ่อใหญ่รู้ว่าผมอยู่บนต้นไม้ ผมจะเอากล้องส่องกลางคืนหรือว่ากล้องอินฟราเรดส่องเอาอย่างเดียวเลยครับ แต่ตอนนี้ผมต้องไปหาตัดไม้ยูคาอยู่หัวไร่ของอาจารย์คิงก่อนครับ สักต้นหนึ่ง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคูกันช้างครับ ด่านช้างก็จะอยู่ตรงนั้นครับ เป็นทางขึ้นทางลงของเขาเลยขึ้นมาตรงนี้ ผมก็มานอนบนต้นนี้แหละครับนี่ ซึ่งอยู่หัวไร่หัวนาของอาจารย์คิงเลย ก็อยู่ห่างจากตรงจุดที่พ่อใหญ่หรือว่าช้างขึ้น ประมาณสักห้าสิบเมตรครับเนาะห้าสิบเมตร หรือเจ็ดสิบเมตรนี่แหละครับนะครับ ผมจะขึ้นต้นนี้แหละ ต้นอารางใหญ่สองต้นคู่กันเลย ก็ต้นใหญ่พอสมควรครับ แข็งแรงแน่นอน จะขึ้นตรงสูงเลยนะครับ สูงง่าม ง่ามที่สองนู่นละมั้ง คอยดูก่อน ต้องขึ้นไปดูก่อนว่าตรงไหนจะเหมาะ ผูกเปลนอน แต่ตอนนี้ผมก็ตัด ไม้ยูคามาต้นหนึ่งแล้วครับนะเอาไปพิงไว้แล้ว เดี๋ยวผมก็จะขึ้นไปก่อนเนาะ วันนี้ผมไม่มี ตัวมารัดใส่หัว แล้วก็ติดกล้องบนหัวได้เลย น่าจะไปเจอกันอยู่ข้างบนต้นไม้นู่นแหละครับ ตอนนี้ก็ตะวันตกดินเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็ขึ้นมาอยู่บนต้นไม้แล้วครับ ผูกเปล ความสูงก็จะประมาณสัก สิบสองเมตรครับ ได้อยู่ สิบสองเมตร สูงปลอดภัยแน่นอนครับ นี่ครับ ผูกเปล ผูกใกล้ๆเลยครับ ประมาณหนึ่งเมตรกว่าๆครับ ผูกได้ครับเปล ผูกกับง่ามไม้ ก็จะใช้ safety ก็จะใช้เปล สีดำนี่แหละครับ ผูกใส่เอว เป็น safety ไว้ครับนี่ ป้องกัน อีกชั้นหนึ่งเนาะ เพราะว่าเปลมันผูก ผูกได้แค่อันเดียวครับ ผมไม่ได้เอา safety มาด้วย ไม่คิดว่าวันนี้จะได้มาขึ้นห้างอยู่ตรงนี้เนาะ ทีแรกผมว่าจะมา นอนอยู่กับกระท่อมอาจารย์คิงเนาะ แต่ว่า อยากมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นตอนพ่อใหญ่นี่ขึ้นข้ามคูคัน กันช้างเนาะ ให้เห็นภาพ ก็เลย มาลุ้นเอาเลย <laughs> มาเพื่อสร้างความตื่นเต้นให้ตัวเองด้วยครับ แล้วก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ยได้ตื่นเต้นไปกับผมด้วยครับ <laughs> เดี๋ยวรอดูครับคืนนี้ จะมาหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะว่าจะได้เจอหรือเปล่าเนาะ ยังไงก็รอลุ้นไปด้วยกันเลยครับผม อยู่ในหมู่บ้านหนองเสม็ดนี่ก็เปิดเพลง ร้องเพลงคาราโอเกะกันเสียงดังมากเลยครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนาะ เขาก็กินเลี้ยงกัน แต่เมื่อตะกี้นี่ผมได้ยินเสียงนกกระแตแต้แวดครับ ร้องอยู่ไกลๆนู่น รู้สึกว่านกกระแตแต้แวดนี่ร้องนี่จะมีอันตราย มาหาตัวนกกระแตแต้แวดนี่แหละครับ เขาถึงร้องส่งเสียง ให้ สัตว์ป่าชนิดอื่น ได้รู้ว่ามีอันตรายมาใกล้ตัวแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเอากล้องส่องกลางคืน หรือว่ากล้องอินฟราเรดส่องดูครับ ทางนกกระแตแต้แวดร้องว่าจะมีเสียงสัตว์ป่าชนิดใด กำลังมาหรือเปล่า ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะร้องใกล้เข้ามาเรื่อยแล้วครับ ไปแล้วครับ ผมว่าแล้วนกกระแตแตแวดนี่เป็นสัตว์ที่เตือนภัยสำหรับสัตว์ป่าชนิดอื่นได้ดีมากเลยครับ ก็นกกระแตแตแวดนี่จะไล่ ตาม หมา ตัวหนึ่งเนาะ ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นหมาในหรือว่าหมาจิ้งจอกครับ แต่ผมให้น้ำหนักไปทางหมาในมากกว่าครับ เพราะว่าหมาจิ้งจอกนี่ หางจะฟูกว่านี้ครับอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นหมาในครับ พี่น้อง เอฟ ซี น่าจะได้เห็นชัดเหมือนผมหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ นกกระแตแตแวดนั่น นู่นครับร้องไป ไกลแล้วครับนู่น ร้องตามไปเรื่อยเลย ก็นกกระแตแตแวดนี่เป็นนกที่ เตือนภัยสำหรับ สัตว์อื่นได้ดีจริงๆเลยครับ ว่าจะมีภัยอันตรายอะไรมาใกล้ตัวเขานี่เขาก็จะเตือนสัตว์ป่าชนิดอื่นด้วยครับ เอาเดี๋ยวรอดูต่อไปครับจะมี สัตว์ชนิดใดมาให้เราได้ดูกันคืนนี้ครับ มามาลุ้นกันดูครับ คืนนี้ก็พระจันทร์เต็มดวงเลยครับ ผมก็เผลอหลับไป ได้สักสองชั่วโมงมั้งครับ แล้วก็รู้สึกตัวอีกทีก็ได้ยินเสียง พ่อใหญ่ร้องหรือว่าเสียงช้างร้องอยู่ในป่าครับ ดังมากเลยครับ เสียงร้องครั้งเดียว แล้วก็เงียบไปแล้วครับตอนนี้ รู้สึกว่า ได้ยินเสียง เหมือนสัตว์อะไรเดินอยู่ใน ป่ายาง ตรง ติดป่าอ้อยของอาจารย์คิงครับ ไม่แน่อาจจะเป็นพ่อใหญ่ก็ได้ครับ ไปแล้วครับ กระทิง คืนนี้โชคดีมากๆเลยครับ เจอกระทิงด้วย โอ้ ได้ถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ชมตั้งนานเลยครับ ตัวใหญ่มากเลยครับกระทิงตัวนี้ มาเดินเป็นพระเอกอยู่ตั้งนานเลย เล็มใบไม้ใบหญ้าแล้วก็เคี้ยวเอื้อง ให้ผมได้ถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ชมนานมากเลยครับกระทิงตัวนี้นี่ เห็นแค่ตัวเดียวเอง ผมพยายามส่องหาตัวอื่นก็ไม่เห็นมีครับ เห็นตัวเดียว น่าจะเป็นกระทิงโทนครับ สวยงามมากเลยครับกระทิงตัวนี้ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจอกระทิงครับคืนนี้ เมื่อตอนหัวค่ำก็เจอหมาในไปแล้วเนาะ โอ้สุดตื่นเต้นเลยครับผม จับกล้องไม่อยู่แล้วครับ จับกล้องนี่กล้องสั่นไปหมดเลย คิดว่าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านคงได้เห็นภาพเหมือนกันกับผมนี่แหละเนาะ <laughs> สุดดีใจมากๆเลยครับ ก็เป็นครั้งแรกเลยครับที่ผมเจอกระทิงครับนี่ ส่วนมากจะไปเจอกระทิงที่อยู่ตามแหล่งท่องเที่ยวเนาะ อันนั้นไม่ตื่นเต้นเท่าแบบเจอเองครับ เจอเองแบบนี้ตื่นเต้นสุดๆเลย เดี๋ยวรอฟังเสียงอีกครับ เพื่อจะเจอพ่อใหญ่ออกมาครับ เพราะว่าพ่อใหญ่ส่งเสียงร้อง ไม่แน่อาจจะได้เจออีกครับ ก็สวัสดียามเช้าครับ <laughs> อากาศก็เย็นสดชื่นดีครับ อยู่ที่ป่าบ้านน้องเสม็ดครับ ซึ่งอยู่ หัวไร่ปลายนาของอาจารย์คิง เมื่อคืนก็ได้เห็นทั้งหมาในแล้วก็เห็นทั้ง กระทิงโทนเนาะกระทิงป่า ซึ่งมาหากินอยู่ นี่แหละครับ อยู่ในป่ายาง มันจะมี มันจะมีหญ้าอยู่ครับ มันจะมีหญ้าเขียวๆอยู่ในป่ายาง เดี๋ยวผมจะพาพี่น้อง เอฟ ซี ลงไปดูเนาะว่าร่องรอยกระทิงลงมากินอยู่ตรงไหน ที่ผมเห็นกระทิงเมื่อคืนก็จะเป็นฝั่งทางนี้ครับ ฝั่ง ที่ช้างหรือว่าพ่อใหญ่ขึ้นลงขึ้นลงอยู่ฝั่งทางโน้นครับนุ่น แล้วก็เดิน เดินออกมาจากจากป่า ยางตรงนี้แหละครับ เดินออกมาแล้วก็มายืน อยู่คูคันกั้นช้าง ตั้งนานเลยครับ อยู่เคี้ยวเอื้อง อยู่โชว์ตัวให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูตั้งนานเลยครับ ผมก็ตื่นเต้นไปด้วยเนาะมือก็สั่นจับกล้องไม่ค่อยนิ่งเลยครับยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ที่ จับกล้องไม่นิ่งเลย ก็น่าจะได้เห็นชัดเจน เมื่อคืนหมาในก็นู่นแหละครับ เดินมา จากนู่นเหมือนกันครับ เดินมาตาม ทางคูกันช้างเลยครับ เดินแล้วก็ผ่านผมไปตรงนี้แหละครับ ซึ่งมองไม่เห็นผม <laughs> แต่นกกระแตแต้แวดนี่ บินตามหมาในมาตลอดเลยครับ เพราะว่านกกระแตแต้แวดนี่เป็นสัตว์ที่ แจ้งเตือนให้ สัตว์ป่าชนิดอื่นได้รู้ว่ามีอันตรายอยู่ในจุดตรงนั้นครับ ซึ่งนกกระแตแต้แวดนี่ก็เป็น สัตว์ที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับสัตว์อื่นเนาะ <laughs> ตอนนี้เช้าแล้วแต่อยู่หัวไร่ไปนาอาจารย์คิงนี่ เช้าปั๊บสามารถลงจากต้นไม้ได้เลยครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ เสียงไก่ป่าขันฝั่งทางนู้นครับ เอายังไงเดี๋ยวเราลงลงไปเจอกันอยู่ข้างล่างเลยแล้วกันเนาะ ตอนนี้ผมก็ลงมาจาก ต้นอารางแล้วครับ ก็ ผูกเปลอยู่ กิ่งที่สอง นู่นครับ อยู่ข้างบนนู่นแหละครับ ไปเดี๋ยวผมพาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ไปดูร่องรอยกระทิง อยู่นู่นครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด่านช้างครับ เสียงช้างร้องเมื่อคืนก็อยู่ข้างในนู่นแหละครับ แต่ไม่ออกมาครับช้างเมื่อคืนนี่ ไม่ออกมาเลย ทางขึ้นคูกันช้างที่ช้างขึ้นประจำก็จะอยู่ฝั่งนี้ครับ ไม่มีร่องรอยช้าง ขึ้นมาเลยครับ มีแต่ร่องรอยเก่า แต่กระทิงก็ไม่ได้ขึ้นลงตรงนี้ครับ ไม่รู้ว่าขึ้นลงตรงไหน แต่กระทิงนี่ เดินออกมาจากฝั่งทางนี้แหละครับนี่ เดี๋ยวดูร่องรอยก่อน มีไหม นี่ครับรอยกระทิง เดินมาจากป่ายางฝั่งทางนู้นแหละครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ กระทิงตัวนี้ นี่ครับรอย มายืนอยู่ตรงนี้ตั้งนานครับ อย่างที่เห็นแหละครับ อย่างที่เห็นในกล้องอินฟราเรดหรือว่ากล้องส่องกลางคืน นี่ครับ ยืนอยู่ตรงนี้ตั้งนานเลย อ๋อ มากัดกินยอดปอหูครับนี่ มากินยอดปอหู นี่ครับ บริเวณแถวนี้ นี่ครับร่องรอยกินยอดปอหู น่าจะเดินกินยอดปอหู ข้างคูกันช้างไปเรื่อยๆนู่นแหละครับ แต่ก็อยู่ตรงนี้ตั้งนานเลย กระรอก กระรอกตื่นอะไรเนาะ เมื่อคืนผมก็ลุ้นว่าจะได้เจอพ่อใหญ่หรือว่าช้างเนาะ แต่ก็ดีครับ มาเจอกระทิง ซึ่งเป็นสัตว์ที่หาดูได้ยากมากเลยครับ กระทิงนี่ ไป เราไปดู ว่ากระทิง เดินมาจากทางไหนกันบ้าง นี่ครับ ก็จะรอยเหยียบ รอยรถไถ มาเลย นี่ครับ เดินมากินหญ้า ฝั่งทนก็เป็นหญ้าเขียวไปหมดเลยครับ อยู่ใน ป่ายาง ยังดีที่เจ้าของป่ายางไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะ ถ้าฉีดยาฆ่าหญ้านี่กระทิงนี่เรียบร้อยแน่นอนเลยครับ เนาะ อันตรายกับกระทิงมากเลยครับนี่ มาหากินหญ้าตามไร่นา สวนของชาวบ้านนี่ สองสามวันก่อนก็ไปกินยอดมันสำปะหลังของเจ้าฝั่งทางนู้นครับ เห็นอาจารย์คิง เล่าให้ฟัง ก็กระทิงตัวเดียวกันนี่แหละวะ ที่ผม เห็นเมื่อคืนนี่แหละครับ ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นป่าอ้อยของอาจารย์คิง นี่ร่องรอยเดินไปอยู่ครับนี่ ไม่แน่อาจจะไปถึงป่าอ้อยอาจารย์คิงก็เป็นได้ เดี๋ยวตามรอยไปดู รอยมาถึงแค่นี้แล้วครับนี่ นี่ร่องรอยกินหญ้าครับ หญ้าเขียวกำลัง งามเลย กำลังพอกินเลยครับนี่ ก็สุดแค่นี้นะครับร่องรอย ไปฝั่งทางนู้นก็ไม่มีร่องรอยกินหญ้าแล้วครับ แล้วก็น่าจะเดิน เดินหันกลับคืน ไปหาครูกันช้างเลย ยังดีที่ผมยังหูดีครับ ได้ยินเสียงกระทิงเดินก็เลยได้เอากล้องส่องให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูกันเนาะ ไม่งั้นพลาดแน่นอนครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ในวันสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ไทยนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านจงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นดังปรารถนา เฮงๆรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนทุกคนทุกท่านนะครับ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ